สวัสดีครับ ใครที่ชอบแต่งบ้านสไตล์มินิมอลนะครับ แล้วก็ชอบม่านที่มันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะม่านที่มันเป็นแบบเนี้ยนะครับ สีแบบเนี้ยนะฮะที่จริงเนี่ยถ้าเป็นไม้มันจะแพงมากนะ อันนี้มันเป็นพลาสติกไงนะครับ เราแค่เจาะน็อตแค่2จุดนะครับ1 2เนี่ยนะครับ ก็สามารถแขวนม่านนี้ได้แล้วนะซึ่งมันมีหลายขนาดนะ แล้วแต่ขนาดหน้าต่างเราก็ไปเลือกให้มันพอดีนะครับ เราสามารถดึงขึ้นอย่างนี้ได้นะครับ ถ้าหากว่าเราอยากให้มันค้างตรงไหนแล้วก็ดึงมาทางนี้นะครับ ทางขวามือเราเขาก็จะอยู่เลยนะครับ แต่ถ้าดึงมาทางซ้ายนะครับเขาก็จะหย่อนลงมาอย่างนี้ นี่นะครับ อยากหยุดแค่ไหนก็แค่เอามาทางขวาอย่างนี้นะครับ นี่สามารถปรับซ้ายขวาได้นะ ถ้าหากว่าเขาไม่ได้ balance กันเห็นไหมอันนี้ซ้าย อันนี้ขวานะครับ ก็สามารถดึงได้ นี่เห็นไหม ปรับได้ ปรับให้มัน balance ได้นะครับ พอมัน balance เสร็จแล้วเราก็สามารถหยุดอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ ถ้าเราไม่อยากดึงเราก็หมุนตรงนี้ได้นะครับ นี่ให้แสงเข้ามากน้อยขนาดไหนก็อยู่ที่เรานะ นี่